รอแฟนไม่รู้จะทำอะไรเดี๋ยวเรามาอัดวิดีโอกันนะคะ จะมาดู ว่าบรรยากาศในหมู่บ้านนะคะ เป็นยังไงบ้างอตอนนี้เพิ่งอยู่ที่ Wahlstedt นะคะ พาแฟนมาหาหมอนะคะ ก็คือเขาจะอยู่ข้างในแล้วเราเข้าไปไม่ได้ แล้วก็ต้องรออยู่ในรถ เดี๋ยวเราก็ไปเดินเล่นกันนะคะ <laughs> หนาว วัน เห็นไหมเอ่ย <laughs> วันนี้ศูนย์องศา อยู่ Wahlstedt อ่า สัญลักษณ์นี้นะคะเป็น Apotheke ก็คือ ร้านยานะคะ มาซื้อยาได้นะคะ ขณะนี้เป็นเวลาเก้านาฬิกา วันที่ ยี่สิบ November นะคะ เดือนพฤศจิกาของเรานี่เอง เงียบมาก เงียบจริงๆ ค่ะ เดินเล่นกัน <laughs> คือที่นี่จะไม่มีร้านค้าเหมือนที่เมืองไทยนะคะว่า อืม ข้างทางอะไรอย่างเงี้ย แล้วยิ่งหนาวๆก็ต้องใส่ชุดกันหนาว ปกติไม่มีแดดนะ สองสามวันแล้วไม่มีแดด แต่วันนี้มีแดด จัดไปค่ะ อัดวิดีโอภาพความสวย อันนี้หมู่บ้าน ร้านอาหารก็จะเปิดช่วงเย็นนะคะ แต่ว่าตอนนี้ ล็อกดาวน์ จะไม่อนุญาตให้นั่งในร้านอาหารนะคะ โดยที่นี่ตอนนี้ก็คือเงียบเหงามากร้านอาหารจะเจ๊งแหล่ไม่เจ๊งแหล่ <laughs> เอาพูดตามภาษาชาวบ้านนะคะ เพราะว่า มันลูกค้าน้อยอ่ะ ไม่ใช่ว่าแต่เมืองไทยที่เจอปัญหานะคะ เมืองไทยดีมากๆเลย มีแต่คนอยากจะไปเมืองไทยนะคะ เพราะว่าเขาจัดการดีมาก แล้วก็ร้านอาหารทุกอย่างก็คือ กลับมาเกือบจะปกติแล้วใช่ไหมคะ อาจจะมี ควบคุมส่วนใหญ่ก็จะเป็นจากต่างประเทศที่จะเข้าเมืองไทย แล้วก็สุขลักษณะที่เมืองไทย แต่ว่าเอิ่มของเราเนี่ยล็อกดาวน์เดือนนี้หนักมาก ก็คือจะพบปะสังสรรค์คนนอกบ้านแค่ได้คนละบ้าน แล้วก็ไม่เกินสิบคนนะคะ อย่างเช่นเพิ่งจะเจอกับเพื่อนก็ได้แค่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ครอบครัวเดียว เขาห้ามจับกลุ่มกัน แล้วก็ห้ามปาร์ตี้สังสรรค์ เอ่อ ร้านอาหารห้ามเปิด ถ้าต้องไปนั่งในร้านนะคะ เปิดได้แต่คุณต้องซื้อของเดินกลับบ้าน ข้าวผัดกะเพราข้างทางก็ไม่ได้กินนะคะ กลับไปทำกินที่บ้าน นะ เดินมาสักพักแล้วยังไม่มีคนเลยค่ะ ทำอะไรต่อ รอแฟน ทำอะไรต่อ <laughs> มันล็อกดาวน์อ่ะ ร้านอาหารมันก็จะปิดนะคะ แล้วก็ ไม่รู้จะทำอะไรดีอ่ะ เดินเล่น ปกติถ้า มันถ้าถ้าจะไปที่นี่ร้านอาหารช่วงเช้าของฝรั่งก็จะเป็นเบเกอรี่นะคะ เป็น ขนมปัง พวกครัวซองบ้านเรา แต่รสชาติก็จะออกแนวของเยอรมนีนะคะ แล้วก็ ขนมปังฝรั่งที่มันจะเป็นแบบ มีขนมปังข้างนอก แล้วก็มีเบอร์เกอร์ข้างใน หรือมีไข่ มีชีสอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นอาหารเช้าของฝรั่ง แต่ไม่เอาอะเพิ่งกินไม่เป็น <laughs> กินมากอย่างเป็นก็พวก เอ่อครัวซองหรือไม่ก็ Käsebrötchen อะไรพวกนั้นอะที่มันเอา ชีสไว้ข้างบนแล้ว อบอบอบมันเละตุ้มเปะข้างบนอะแข็งแข็งปากปากอันนั้นนะชอบ เงียบมากเลยอะ อันนี้สนามเด็กเล่นไปดูกันค่ะ เดินรอแฟนเนาะ สนามเด็กเล่น ตอนนี้ ปิดนะคะ มาเล่นไม่ได้ ห้ามเล่น ฟิตเนสนะคะ แต่ว่ามันปิดไง มันไม่เปิด มา เรียนรู้เรื่องที่จอดรถกันแล้วกันนะคะ วันนี้ จะให้ดูป้ายนี้ คือบางทีความหมายเราก็ไม่ต้อง เราก็รู้นิดๆหน่อยๆนะ ไม่ได้รู้แบบรายละเอียด แล้วก็ไม่ได้อ่านถูกด้วย บางทีก็อ่านผิด แต่คือเอาตัวรอดให้ได้นะคะ ป้ายนี้เห็นไหมคะว่าที่จอดรถเนี่ยมันจะอยู่ข้างตึก ข้างที่พักนะคะ ซึ่งอันเนี้ย มันเป็น privat คนอื่นจะมาจอดไม่ได้นะคะ เขาก็จะเขียนป้าย รายละเอียดให้ก็คือ Privat Parkplatz Nur für Bewohner ก็คือให้คนที่เขาอยู่ที่นี่ บ้านเลขที่นะคะ Waldstraße ถนน สอง บี ถึง สิบสี่ บี นะคะ แต่ถ้าใครมาจอดแล้วไม่ได้อยู่ที่นี่ คือเดี๋ยวเขาจะเอารถมายกนะคะ <laughs> สองชั่วโมงจอดได้จันทร์ถึงศุกร์